ดีครับ
สวัสดีค่ะผู้การแต้มค่ะ
สวัสดีครับ ผมพลตำรวจตรีวิชัย
ค่ะ
สังข์ประไพครับ
ค่ะผู้การแต้มขาก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าผู้การแต้มมีโอกาสได้ดูเอ่อเดี่ยวของคุณโน้ตเนี่ยจนจนจบทั้งทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ก็ไม่จบเพราะผมฟังเนี่ยผมก็ไม่อยากจะดูแล้วเพราะว่า มันเหมือนเป็นตลกร้ายอ่ะมันตลกคือคือคือเอาเอา เอาคนอื่นเขามาบูลลี่อ่ะนั้นก็มาตลกมาเรียกเสียงฮามัน เพราะมันไม่ใช่อ่ะผม
อืม
ผมฟังแล้วผมก็แต่ผมฟังหลายๆมุมแล้วผมมองว่า มันก็เหมือนพูดเปรียบเทียบแล้วก็คือฟังก็รู้ล่ะ คุณ คุณไม่ต้องหมายอื่นน่ะคุณฟังผมฟังรู้ว่ามันหมายถึงอะไร
เท่าที่ฟัง
ครับ
ถึง
มีประเด็นตรงไหนที่รู้สึกไม่สบายใจและเป็นห่วงบ้างคะ
อืม
อ่ะอย่างผมอย่างอย่างแรกนะไม่ใช่ผมดัดจริตอย่างที่คุณไปพูดถึงศิลปินแห่งชาติอะไรต่างๆเนี่ย ผมถามว่า คุณรู้ไหมคนจะเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย มันไม่ได้เป็นอยู่ง่ายๆนะ ต้องทำความดีความชอบและไม่ใช่เพิ่งทำได้ชิ้นเดียวแล้วเป็นนะ แล้วผมถามว่าถ้าคุณเอาคุณกับคุณเป็นพี่ศิลป์คนที่เป็นศิลปินแห่งชาติมาเทียบกันนี่นะ คุณคุณคุณไม่ได้ได้อะไรเขาเลยนะ คนเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยฝ่าเขาจะสะสมความดีสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเป็นตัวอย่างให้สังคมให้เด็กอะไรต่างๆมากมายนะแต่คุณเนี่ยทำอะไรรู้ไหม ไปตลกเอาคนอื่นมาแซะมาตลก มากันแน่กันแหนและเสร็จแล้วคุณก็กลับบ้านเอาหอบตังไปนะ ถ้าคุณนึกลงเพียบอย่างนี้ทีแล้วแล้วคุณก้าวไป กระทบกระแทกกันแล้วไม่ต้องผมพูดถึงแค่ผมแม่อาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยคนรู้แล้วว่าท่านมีฝีมือยังไง ท่านยังเดือดอย่างแค่ผมถามว่าเอาเอาแค่หวังเตะแล้วกัน คุณรู้ไหมหวังเตะ
ค่ะ
ตลกเอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไรเพื่อ ลำตัดอะ
ค่ะ
ครับ
คุณโชคดีท่านเองพอคุณพูดแล้วคุณตลกแล้วคนเชื่อแล้วคุณก็เคยมีประวัติว่าคุณบอกยากจงยากจนนับถือพ่อแม่นับถือคุณโน้นนี้แล้วมาวันหนึ่งคุณบอกเด็กคุณไม่ผู้ใหญ่ไม่ต้องทำตัวให้คนและและทำแค่ไว้ให้กับคนไหว้ก็ ก็พอแล้วอันนี้แสดงว่าคุณมีตังค์แล้วแล้วคุณก็ไม่เคยนับถือ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วยังไงหรือคุณไปดูเทปเก่าๆคุณก็พูด ถึงเรื่อง พ่อของแผ่นดินคุณก็พูดอีกมุมหนึ่งแต่พอวันนี้มาคุณก็พูดอีกอย่างกูไม่พอเพียงละ อะไรอย่างเงี้ย นะ
ครับมันเออมันมันขอขออนุญาตครับผู้การแต้มบางคนก็มองว่ามันไม่เป็นการตีความเลยเกินไปไกลหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าดูในเนื้อหาบริบทจริงๆมันเหมือนว่าคุณโน้ตเขาจะเล่นตัวเขาเองว่าตัวเขาอะพอเพียงไม่ได้เขาทำไม่สำเร็จ
แต่ที่สร้างเทปเนี่ย คุณ คุณ ไม่ ก็ก็ก็มาพอเพียงไม่ได้ที่คุณจะพูด คุณจะพูดทำไมอ่ะ ผมว่าเขามีเจตนาทุกเรื่องอ่ะคุณโน้ตอ่ะ คุณต้องไป
อ
อืม
ดูที่ตั้งแต่ลอก
ืม
ล้อคุณตู่เขาก็ทำเป็นประเด็นเพื่อจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองไง เรื่องในเงินน่ะพอทำเสร็จแล้วเขาก็ได้เงินใช่ไหม คนเก็บตังค์คุณเก็บตังค์เขาใช่ไหม แล้วคุณก็ลุงตู่มาล้อใช่ไหมคุณแล้วผมถามว่าลุงตู่คุณคุณกับลุงตู่ไปเทียบที่ว่าลุงตู่ทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองอะไรอาจจะพูดผิด พูดไม่ อะไรก็แล้วแต่แต่ลุงตู่ทำประโยชน์บ้านเมืองกับคุณกับลุงตู่อ่ะคุณไปเทียบเนี่ย คุณไปเทียบกับเขา
อืม
กับโน้ตกับลุงตู่เนี่ยให้ให้โน้ตเอาสมองคิดที่ว่าคุณกับ กับ ลุงตู่ใครทำประโยชน์มากกว่ากัน
ครับ แต่แต่ผู้การครับหลายคนก็มองว่ามันก็เป็นอาชีพ คือ stand up comedy มันก็เป็นอาชีพที่ต้องพูดแซวพูดตลกร้ายพูดกระแนะกระแหนคนอื่นเพื่อให้มันตลกขบขัน
ตัวอาชีพก็ ก็ ก็นี่คุณไปไปพูดทำไมล่ะคุณตลกอย่างอื่นก็ได้นี่ คุณก็ตลกอย่างอื่นก็ได้นี่ทำไมล่ะคุณต้องไปบูลลี่เขาในนั้นรู้สึกจะมีพูดถึงเรื่องผู้ยงผู้หญิงหากินด้วยมั้ง ผมไม่ฟังแต่คนเล่าผมฟังคุณก็ลองไปดูดิ
เป็น เป็นเรื่องเต้นอาโกโก้ครับอืม
ไป เออไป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 บูลลี่เขาทำไมอ่ะ แล้วคุณไปยกลิซ่าพอลิซ่าดังคุณก็ไปยก ใครใคร เด่นใครดังก็ไม่เป็นไรหรอกก็คุณก็พูดถึงได้
อืม
แต่คุณไม่ต้องเอาคนเด่นคนดังแล้วมามาเปรียบเทียบและคนที่ไม่เด่นไม่ดังน่ะ ประเทศไทยมีเด่นดังอย่างที่คุณเอ่ยนี่กี่คน กับไอ้ที่คนเขาไม่เด่นดังคุณก็มาบูลลี่เขาแล้วคุณมันมันไม่ถูกอ่ะผมว่ามัน แล้วเขาทำทุกอย่างเพื่อ ไม่รู้อ่ะผมว่ามันเพื่อมี agenda agenda หมดออกมาแต่ละเรื่อง
โอ้อย่างนี้ผู้การมองว่ามีมี agenda
โอ้ ผู้การมองไปไกลว่ามี agenda แอบแฝง
ยังยังยังไงบ้างคะพอจะเล่าได้ไหมคะ
ก็ agenda ก็คือคือเขาทำอะไรเขาก็เขาก็ต้องเรียกแขกเรียกเงินเรียกทองนี่
ครับ
ก็เขาได้ค่าค่าแสดงเขาเป็นคนจัดแสดงเองเขาค่าอะไรอย่าง ก็
อืม
ก็อย่างนี้เขาไม่มีความคิดอะไรเลยเวลาเขาออกคอนเทนต์อะไรมาเขาก็เพื่อให้คนไปดูเยอะๆจะมาได้กำไรเยอะๆก็แค่นั้นแหละ
อืม คือคือผู้การกำลังจะชี้เป้าว่าการแสดงเหล่านี้ถูกคิดมาแล้วคำพูดเหล่านี้จะต้องกลายเป็นประเด็นดราม่าถูกคิดมาแล้วมี agenda แอบแฝง
คุณไม่ ก็คุณเป็นเขาแสดงกี่รอบคุณเขาคุณต้องพูดแบบนั้นน่ะคุณจะไม่คิดยังไง ห้ารอบเขาก็พูดพูดแนวนั้นน่ะ
อืม
อ้าว
เออ
คุณเคยดูเก่าๆดิคุณเคยดูเก่าๆดิกี่รอบเขาก็พูดแนวนั้นน่ะ
ครับ ก็ ก็คือมันเป็นหลายคนก็บอกมันเป็นสไตล์หลายคนก็บอกว่ามันก็ต้องทำแบบนี้ไม่งั้นมันขายไม่ได้
ก็
อืม
ก็ก็ผมก็ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงก็สไตล์ก็สไตล์ผมก็บอกคุณก็ไม่ว่าอะไรคุณจะเป็นสไตล์ยังไงผมก็ไม่ว่าอะไรแต่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ คุณโน้ตห้าสิบกว่าแล้วนะ
ครับ
แล้วคุณทำไมไม่พูดในทางที่มันสร้างสรรค์มั้งอ่ะ
ผู้การแต้มขาจากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะโหหลายวันแล้วก็มีหลากหลายประเด็นมากผู้การแต้มคิดว่าเออสังคมเราเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างคะผู้การคะ
อืม
คือสังคมบ้านเราเนี่ยก็จะเอาถึงว่าโอเคคนรุ่นใหม่เด็กคุณนั้น คุณคิดว่าคุณจะสอนเด็กรุ่นใหม่ในมุมไหนอ่ะ เด็กเด็กรุ่นใหม่เรามีความคิดอิสระ เราห้ามไม่ได้อยู่แล้วความคิดเด็ก มันก็ไปตามยุคตามวัยของเขาแต่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราจะทำเติมให้ต่อไปงั้นหรือไม่ อันไหนเรากระตุกได้กระตุกบ้างเลยมา
อืม
อันไหนเป็นตัวอย่างที่ดีเราเป็นตัวอย่างได้บ้างเลยมา อ่าเราก็คิดได้ไหมล่ะ อย่างผมผมจะทำให้บ้าๆบออะไรก็ได้ไหมอย่างนั้นเลยแล้วก็ให้ให้ ให้ให้โซเชียลมาโอ้ย ออกมาออกมาข่าว แล้วก็แต่เป็น เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเอางั้นแม่ ผมจะทำอะไรผมคิดหมดผมไม่มาคิดว่า จะทำอะไรแล้วมาให้เกิดความเสียหายอย่างผมเตือนโน้ตผมก็ไม่ได้ด่ารุนแรงพ่อรอแม่ผมไม่มี จะไปทำอะไรไม่มีแต่ผมมองว่ามัน มันไม่เหมาะสม ใครจะมาคุณไปดูที่ผมพูดที่มันไม่เหมาะสม
อืม
และผมพูดบอกว่าให้ผู้ใหญ่ทำตัวไว้ให้เด็กไหว้ก็พอแล้ว ซึ่งถ้าเกินพูดอย่างนี้สักวันหนึ่งคุณหมดยุคแล้วใครก็จะเด็กมันก็บอกไม่ไหว้แล้วเพราะคุณโน้ตก็เคยบอกเนี่ยและถามที่การไปพูดอย่างเงี้ยมันทำให้เด็กกับ ผู้ใหญ่เนี่ย ไม่เคารพกันไหมอ่ะแล้วก็เอ่อ
อืม
มันเป็นเหมือนเป็นความรุนแรงไหม ไปหรือเปล่าล่ะมันเป็นตลกร้ายไหมล่ะ
อืม
เออถ้ามันเป็นตลกที่เอ่อสร้างสรรค์มันก็ร้อยแบบหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ผู้การแต้มคะแล้วถ้าถ้าสมมติว่าเอ่อ
พ่อแม่
เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะคะถ้าที่สุดแล้วคุณนุขยับเอ่อออกมาบอกกับสังคมว่าคือไม่ได้มีเจตนา
อืม เจตนา
ไม่ได้ตั้งใจกับเรื่องนี้จริงๆเนี่ยพอพอจะเอ่อ
อืม เข้าใจ
ก็ไม่
เข้าใจ
ได้ให้
เป็นไร
เอ่อแล้วก็รับ
อภัยได้ไหม
ก็
ฟังได้ไหมคะ
ครับ
ก็เขาก็เอาอภัยได้อยู่แล้วเขาผมไม่ได้ว่าอะไรเขานะมากที่แบบว่าจะอภัยไม่ได้ไม่ใช่แต่ผมเพียงแต่พูดว่าคือมันไม่เหมาะไม่งามเท่านั้นเอง
อืม
ในความรู้สึกผมอะ คือเราเป็นตลกไม่ใช่ว่าตลกแล้วไปเอาคนอื่นเขามาล้อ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 แล้วสนุกเฮฮาคุณไม่คิดอะผมถามว่าทุกเมื่อสมัยคุณคุณล้อลุงตู่อะผมถามเมียลุงตู่คิดยังไง คุณคิดไหมว่าลูกสาวลุงตู่คิดยังไง ตระกูลลุงตู่เขาจะคิดยังไงคุณคิดบ้างไหมอ่ะ
ครับแต่
หรือคุณบอกว่าล้อเลียนได้ เป็นการล้อเลียนตลกเฮ้ย อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อืม
อ่ะเข้าใจในมุมมองของผู้
แต่ว่าถ้า
ก็มี
การแต้มว่ามัน
เกิดว่า
ประเด็นอืม
เป็นสังคมไทยด้วยอ่ะครับ
เออ อ่าอ่าผมถามว่ายังไง พูดถึงเอาลุงตู่กับโน้ตคนทำประโยชน์ ก็คุณก็ไม่ถึงอะไรสพีกระผีเดียวของลุงตู่ ผมถามอายุ ลุงตู่ก็เป็น เป็นพี่คุณจะเป็นพ่อคุณก็ได้คุณก็เอามาล้อเล่นอีกอ่ะ แล้วบอกสังคมบอกนี่เป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะ บางครั้ง ไปดูเก่าๆลามไปถึง โอ้ยอย่าให้พูดถึง
ครับอ่ะงั้นก็ประมาณนี้เข้าใจในมุมมองของผู้การแต้มที่อยากจะฝากนะครับว่า
ใช่ไหม คือคือทำอะไรตลกก็คือผมพูดแบบตลกก็ตลกได้แต่บางทีบางอะไรควรไม่ควรเนี่ยมันควรจะหลีกเลี่ยงได้
ครับ ครับครับ
อ่าจะไปอ้าว จะบอกว่าเออไม่อดออมคำว่าอดออมนี่ใครก็ได้
อืม
อะไรก็พูดไป แต่พอคุณบอกพอพูดตรงนี้แล้วคุณไปมองเนื้อหาทั้งเรื่องแล้วคุณจะรู้เลยว่าอ้าวอ๋อมันมันหมายถึงอย่างนี้ดีกว่าคุณจะไปเอาว่าคนรวยมาเป็นตัวอย่างไม่ใช่หรอกคุณมองลึกมองไปรวบ มองทั้งเรื่องแล้วคุณก็จะรู้ว่าไอ้นี่มันหมายถึงเรื่องอะไร
สุดท้ายท้ายสุดผู้การแต้มอยากฝากอะไรไหมคะเพราะว่าในออนไลน์เดือด
จะมาก็
<laughs> ในออนไลน์นี้ต้องบอกว่าเดือดมากคอมเมนต์ก็มี
ผมผมก็คือคือเราคือก็ฝากทุกคนน่ะบอกฟังมันก็มีสติก็อย่างที่พูดอะมีสติแต่ผมไม่อยากจะพูดถึงคนฟังหรอกผมพูดถึงคนที่พูดมากกว่า ทุกคนฟังอะมันต้องทั้งมีทั้งเหตุทั้งผลน่ะคนนั้นก็ชอบไม่ชอบมันเป็นประเด็นได้แต่ผมอยากจะพูดถึงคนพูดว่าควรจะ ทำรู้สึก ทำตัวยังไงอายุมากแล้วอันไหนควรไม่ควรไม่ใช่แต่เอาใจรุ่นใหม่จะเอาใจแต่รุ่นใหม่แล้วพวกเราก็ไปไปทำแบบเนี้ยที่บอกเอาใจรุ่นใหม่แล้วเราก็ไปสั่งสอนแบบเนี้ย แล้วรุ่นใหม่โตขึ้นมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
ถ้าเราจะเอาใจรุ่นใหม่เราก็สอนทางที่ดีได้ไหมอ่ะก็ก็ตลกในทางที่ดีมีเยอะแยะไหมอ่ะแต่สมัยตอนต้นๆสมัยโน้ตดังใหม่ๆมัน มันก็ไม่ใช่ตลกแบบนี้อ่ะ ใคร มันไม่ใช่ตลกเอาผู้หลักผู้ใหญ่ตอนหลังเนี่ยผมมองว่าเขาเอา เอาคนผู้หลักผู้ใหญ่หรือเอา คนมาบูลลี่มาก มากขึ้นน่ะ
อืม
มันมากขึ้นน่ะในความรู้สึกผมอ่ะ
อ่ะ
ใช่ไหม
ครับ
เอาละค่ะได้เห็นมุมมองนะคะ
อ่าครับ
ครับ
ของผู้การแต้มนะคะขอบคุณมากเลยที่เข้าสายแล้วก็มาแชร์มุมมองกันในวันนี้นะคะขอบคุณนะ
ขอบครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับ
คะ ค่ะ